โรคกระเพาะอาหารเป็นอะไรที่ใกล้ตัวมากๆนะคะ จากสถิติมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ พบว่ามีคนไทยป่วยถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ โอ้โห ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ คนไทยชอบรับประทานอาหารที่แซ่บนะคะ แล้วการที่เราเป็นโรคกระเพาะนะคะ ต่อเนื่องเกิน สาม เดือน แพทย์จะแนะนำให้คุณตรวจในการส่องกล้องนะคะ มีส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบน แล้วก็ส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนล่าง ซึ่งมีอะไรที่ทรมานมาก ขนาดความกว้างของกล้องนะคะ คุณจะต้องกลืนลงไปเนี่ยก็คือประมาณนี้เลย แล้วคุณหมอจะต้องพ่นยาชาด้วยนะคะ ส่วนการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนล่างก็เป็นอะไรที่ทรมานเลย ก็คิดว่าจะต้องเตรียมตัวรับประทานอาหารอ่อนย่อยง่ายมาหลายๆวัน พอถึงวันที่มาพบแพทย์จะต้องรับประทานอาหารเหลวใส เจอยาระบาย แล้วก็ดมยาสลบ ซึ่งใครที่ผู้สูงอายุก็ยิ่งมีความเสี่ยงเจอภาวะแทรกซ้อนด้วย ถ้าให้ดีนะคะ เรื่องวุ่นวายทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราป้องกันตนเองค่ะ นะ ผลกระทบก็คือต้องส่องกล้อง แล้วถ้าเจอชิ้นเนื้อหรืออะไรที่ผิดปกติเนี่ย คุณหมอส่องไปตรวจ แล้วถ้าเจอข่าวร้ายเป็นยังไงคะ เคมีบำบัดหรือทำคีโมนั่นแหละค่ะ แล้วก็การฉายแสง หรือไม่ก็ต้องนอนห้องผ่าตัดนะ ต้องนอนเตรียมตัวนัดผ่าตัดกระเพาะหรือนัดผ่าตัดลำไส้เลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทรมานเนาะ มันเป็นเรื่องกิน เรื่องกินเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้ากินไม่ได้เป็นไงคะ แล้วจะนอนหลับไหม การดูดซึมวิตามินต่างๆในร่างกายก็จะน้อยลง ดังนั้นคงให้ความสำคัญกับการป้องกันมากกว่า ดังนั้นถ้าท่านใดอยากจะดูแลตนเองนะคะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ หรือคำแนะนำในการปฏิบัติตัวสามารถทักมาปรึกษาฮงได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ